สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีบันทึก สวัสดีความทรงจำ สวัสดีประวัติศาสตร์ สวัสดีฮิโก้ สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่จะได้เข้ามาชม ในปัจจุบันและในอนาคต ที่นี่ แอด
ประเทศไทย
ประเทศไทย ชัยนาท มาส่งพลังงานส่งความรู้สึกดี ส่งรอยยิ้ม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โก้ให้น้อง และให้ผู้ที่ได้เข้าไปชม เป็นพลังใจ เป็นกำลังใจให้กันและกัน คู่หวานรายงานตัว
ค่ะ
บรรยากาศ background ข้างหลังเป็นไงบ้างครับ
ไทยแลนด์
โชคดีโชคดี โชคดี โชคดีจัง วันนี้เราภารกิจพิชิตร้านกาแฟสองที่ ที่แรกเราก็เรียบร้อยไปแล้วเราเที่ยวแรกไม่ได้อัดวิดีโอ ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ากำลังจะอัดเพื่อน
ไม่อำนวย
บรรยากาศไม่อำนวยเพื่อนมาคุยด้วยพอดี <laughs> ก็เลยไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยน มาแล้วก็มาเจอที่นี่ซึ่งเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน เราก็ดู background ด้านหลังโอเค เป็น รับรู้ถึงความสวยงามถึงพลังงานก็เลยมาส่งความภาพสวยๆงามๆมาส่งพลังใจส่งกำลังใจ ให้เราดำเนินชีวิตในช่วงนี้ช่วงที่อะไรอะที่ สิ่งแวดล้อม ช่วงที่
กำลังปรับตัว
สังคมกำลังปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
สิ่งที่มากระทบ
สิ่งมากระทบ
เป็นอะไรนะเป็นสิ่งธรรมชาติที่เราไม่สามารถควบคุมได้เป็นสิ่งที่
ใช่
อะไรนะธรรมชาติสร้างขึ้นนั่นแหละคือมันเป็นวิวัฒนาการของสิ่ง
แต่เรา
มีชีวิตเนาะ
จัดการความคิดจัดการความรู้สึกแล้วก็ผลิตความรู้สึกดีของเราใ
ให้เป็นได้เพราะเราควบคุมตัวเองได้
ห้เป็นได้ เราคุยได้เราไม่สามารถที่ไปเปลี่ยนคนอื่นได้หรือเปลี่ยนสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นอกจากเปลี่ยนตัวเราเองให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
นั่นคือเปลี่ยนความคิดของเราค่ะ เนาะ
ใช่
เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความคิดของตัวเองยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราควบคุมสิ่งนั้นไม่ได้ ควบคุมแสงอาทิตย์ไม่ให้ส่องแสงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแต่เรารับรู้ได้ว่ามันร้อนเราก็แค่เปลี่ยนที่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกของเรา
ควบคุมได้ควบคุมได้ป้องกันได้อย่างกลางวันเนี่ยมันก็จะมีแมลงวันอ่ะเราทำยังไงเราจะอยู่กับแมลงวันได้ <laughs> เราเข้าใจว่ากลางวันแมลงวันมันจะต้องตอมแล้วก็
ไปไป
ไปไล่มันมั่งแล้วก็ไปอยู่ในอะไรที่พอกลางคืนเราก็จะมียุง คือเราต้องปรับตัวแค่นั้นเอง คือเราจะไปเปลี่ยนว่าเฮ้ยไม่มีแมลงวันไม่ได้จะฉีดยาไล่ฉีดไปมันก็ตายตายมามันก็มาใหม่
เราตายด้วย
เราตายด้วย เช่นการเชื้อโรคอะไรที่ไวรัสอะไรที่มันมีมาเนี่ยมันก็มีทางแก้
นะ
ก็ทุกวันนี้ก็เวลาเราไปไหนเราก็ปรับสภาพไปก็ที่ก็มีแอลกอฮอล์เราก็เช็ดเขาให้วัดอุณหภูมิแล้วก็ปล่อย อย่างที่นี่มาเข้ามาเขาก็ให้วัดอุณหภูมิ แล้วก็โชคดีเรา มาจะมาซื้ออาหารแต่เราก็มาได้ เป็นภารกิจพิชิตร้านกาแฟ ที่สวยงาม ไหนๆก็ไหนๆแล้วโปรโมท ร้านเข้าหน่อย นี่ครับ เป็นไงล่ะบรรยากาศ แล้วเราก็เหมาอีกตามเคย
เหมาโซนเหมาโซน
<laughs> เหมาโซนครับ สวยงามครับบรรยากาศวอลเปเปอร์ติดฝาผนัง สวยงาม
ประมาณนี้
ชื่อร้านอะไรนะน้อง Southern Coffee ค่ะ Back Southern Coffee Coffee Tea ค่ะ นี่ค่ะ ก็ มาส่งกำลังใจส่งพลังใจให้พี่โก้ให้น้องในอนาคตแล้วก็ให้ท่านผู้ชมที่มีโอกาสได้เข้ามาชมนะครับ แล้วก็เก็บภาพสวยๆงามๆ
เดี๋ยวเจอกัน
ส่งภาพสวยๆงามๆเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ